วันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2566 เวลา 13 นาฬิกา นายสัญญา สุริวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 14 และเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านไทรทอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายเสริฐศักดิ์ ฝูงกลิ่น นายช่างชลประทานชำนาญงาน รายงานความก้าวหน้า โครงการอ่างเก็บน้ำบ้านไทรทอง ตั้งอยู่ที่ตำบลทองมงคล อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แผนการดำเนินงานระยะ 6 ปี พ.ศ. 2562 ถึง พ.ศ. 2567 ปัจจุบันมีผลงานสะสมทั้งโครงการร้อยละ 68.1 เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จสามารถเก็บกักน้ำได้ 13.29 ล้านลูกบาศก์เมตร และสามารถส่งน้ำโดยระบบท่อเพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่สำหรับอุปโภค บริโภค ราษฎรได้รับประโยชน์ 481 ครัวเรือน มีพื้นที่ชลประทาน 6,850 ไร่ วันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายเจษฎาโทสิริกุล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 10 มอบหมายให้นายสมคิด สิริรูป หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม ติดตามความก้าวหน้า งานก่อสร้างระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ โครงการระบบส่งน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำชุนใหญ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ โครงการระบบส่งน้ำพร้อมอาคารประกอบ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำชุนใหญ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีความยาว 19.87 กิโลเมตร ตั้งอยู่ที่ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีแผนการก่อสร้าง 5 ปี พ.ศ. 2563 ถึง พ.ศ. 2567 ปัจจุบันมีความก้าวหน้างานก่อสร้างทั้งโครงการ 75% เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสามารถส่งน้ำในพื้นที่เกษตรได้จำนวน 6,000 ไร่ ต่อมาเวลา 13:30 น.ติดตามความก้าวหน้างานก่อสร้างแก้มลิงบ้านน้ำก้อ น้ำเฮี้ย จังหวัดเพชรบูรณ์ งานก่อสร้างแก้มลิงบ้านน้ำก้อ น้ำเฮี้ย ตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำเฮี้ย อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีแผนการก่อสร้าง 1 ปี พ.ศ. 2566 ปัจจุบันมีความก้าวหน้างานก่อสร้างทั้งโครงการ 57.36% เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะสามารถเพิ่มความจุได้อีก 1.05 ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นแหล่งน้ำต้นทุนเพื่อการเกษตรกรรมและการอุปโภค บริโภค ราษฎรได้รับประโยชน์ 70 ครัวเรือน พื้นที่รับประโยชน์ 1,000 ไร่